สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนี่มันยุบได้นะครับเอาเวลาเหลืออีกสามสิบวินาที
ล้มไปแล้วหนึ่งกระป๋องจากทีมน้องออฟเอเอฟหกนะคะ
เตะลงไปตีลูกนี้ให้ได้ให้ได้เอายิงเข้าไปยิงกองเชียร์ช่วยด้วยแล้ว
เอาล่ะตอนนี้ แม็กหมดหรือยังคะ แม็กหมดหรือยังคะ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วแล้วไม่กี่กระป๋องคะหนึ่งกระป๋องเย้
เอาโอ้โหแมทธิวลูกนี้เซฟไม่ได้ครับอีกสิบวินาทีสุดท้าย
ต่อไป ต่อไปเป็นทีมของน้องออฟ เอฟสองมาเสียไปแล้ว
เอาสิบ เก้า แปด เจ็ด
โอ้ยสุดยอดตอนนี้นะคะกลับมา
หก ห้า
เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ
สาม
เมื่อกี้ลงไปแล้วหนึ่งกระป๋องถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ
สอง หนึ่ง เอาหมดเวลาครับหมดเวลา โอ้โห
เฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวอย่าไปยอมค่ะเมื่อกี้นะคะลงไปแล้วหนึ่งกระป๋องนะจ๊ะอย่าไปยอมนะคะน้องออฟเนี่ยจะปากระปาเข้าไปเลยทีเดียว ช่วยเหลือสุดฤทธิ์นะคะ มาแล้วค่ะเอาล่ะสำหรับทีมของน้องออฟ เอฟ สองนะคะตอนนี้กำลังใช้สมาธิอย่างสูงค่ะในการเล็งหนังสติ๊กนะคะเพื่อให้โดนกระป๋องของเรานั่นเองนะคะตอนนี้นะคะใครที่ลงเยอะที่สุดโดนเยอะที่สุดนะคะ แต่มีเล่นของด้วย น้องอ้อมมีเล่นของด้วยนะเล่นของสลิป เอาเฉียดไปนิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะเฉียดไปนิดเดียวค่ะ
อาทีมซันนี่มารับรางวัลก่อนเลยครับ
ใจเย็นๆนะคะ
ทีมซันนี่เข้ามารับรางวัลก่อนเลยครับ
เฉียดไปนิดเดียวค่ะ
อ่าทีมซันนี่มารับรางวัลเลยครับ
โอ้โห ใจเย็นๆค่ะใจเล็กๆนะคะเหนียวไกลแล้วยิงได้เลย
อาเจอทีมแมทธิวแมทธิว
อ่า น้องออฟเอาใจช่วยสุดฤทธิ์เอาใจช่วยสุดฤทธิ์ เอาเร็ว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  เอาเร็ว
อาทีมซันนี่มารับของกับพี่ซันนี่เลยนะครับ
ตอนนี้ล้มไปกี่กระป๋องแล้วคะ โอ้ เยอะมากศูนย์กระป๋อง แต่ยังไม่จบค่ะแม็กเรายังไม่หมดนะคะยังค่ะแม็กเรายังไม่หมดนะคะตอนนี้นะคะ โอ้โหโอ้โห ตอนนี้แม็กหมดหรือยังคะด้านใน อ่ะยังไม่หมดนะคะในทีมของน้องออฟเอฟสอง หมดยัง อ่าแม็กหมดหรือยังคะอ่ะเหลืออีกลูกสุดท้ายค่ะเอาใจช่วยนะคะของทีมน้องออฟ เอ เอฟ สองค่ะ เอาละค่ะหายใจลึกๆค่ะ เอ๊ ได้ไปแล้วศูนย์กระป๋องผู้ชนะของเราได้แก่น้องออฟเอฟหกค่ะ
อ่าเข้ามาถ่ายรูปเลยนะครับ
โอ้โห รับไปเลยค่ะของที่ระลึกนะคะจากน้องๆนะน้องออฟนะคะแล้วก็น้องออฟทั้งสองออฟเลยค่ะทั้งออฟ เอฟ สองแล้วก็น้องออฟ เอฟ หกนะคะรับไปเลยรับไปเลยนะคะเป็นพี่นกสาบพร้อมลายเซ็นนะจ๊ะ อ่าอยากได้ทำไมไม่รีบต่อแถวแล้วคะ แหมด้านหลังบอกอยากได้อ่ะอยากได้ก็ต้องรีบต่อแถวนิดนึงนะจ๊ะ โอ้โหเดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวเล่นเกมนะคะมีให้เรื่อยๆเลยนะคะอ่าตอนนี้ค่ะ
แขนนะครับ แต่มันรัดกางเกง
อ่าค่ะตอนนี้ค่ะเป็นนะคะช่วงเวลาพิเศษค่ะตอนนี้นะคะเราจะทำการดวลกันค่ะระหว่างน้องออฟทั้งสองออฟนะคะว่าใครจะมีฝีมือมากกว่ากันค่ะตอนนี้นะคะน้องออฟ เอฟ หกนะคะแล้วก็น้องออฟ เอฟ สองค่ะจะทำการดวลกันแล้วนะว่าใครจะแม่นมากกว่ากันนะคะอ่ะตอนนี้
ขอแฟนๆอย่าดันอย่าดันกำแพงสนามนะครับ เดี๋ยวจะถล่มนะฮะ
ทั้งสองท่านพร้อมหรือยังคะ อ่าทั้งสองท่านพร้อมหรือยังคะ อ่าแฟนคลับนะคะรบกวนขยับนิดหนึ่งนะคะขอความกรุณาเป็นอย่างสูงนะคะนิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะนะคะขอความกรุณานิดหนึ่งนะคะ
จากลักษณะน้องเนี่ย ยอดเขาไม่ธรรมดา ขึ้นไปยืน
โอ้โห เสียงกรี๊ดกราดเสียงกรี๊ดกราดนะจ๊ะ
จะมีธงให้อีกอันหนึ่ง
อ่าขอพื้นที่นะคะให้น้องออฟของเราทั้งสองคนหน่อยแม่น้องออฟ เอฟ สองถอยตั้งหลักไก่มาก <laughs> นะถอยตั้งหลักไก่มากนี่มีซ้อมนะคะมีซ้อมก่อนด้วยอ่ะให้ซ้อมก่อนหนึ่งวินาทีให้ซ้อมก่อนหนึ่งวินาทีนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะคะด้านในค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะคะสำหรับน้องออฟทั้งสองออฟนะคะเอาละพร้อมแล้วค่ะเราจะมาวัดกันนะคะว่าเขาทั้งสองคนใครจะมีฝีมือในการเล็งนะคะหนังสติ๊กแม่นกว่ากันอ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
อ้าวพี่นัทไปแล้วไปแล้วขอเสียงแฟน